สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี จี ยู Channel นะคะกับรายการ Voice Book by พีชร์ชิอิ มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันนะคะ มาต่อบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆหนึ่งกันนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงบทที่แปดแล้ว มาฟังกันต่อค่ะว่าอูเสียและพ่านจือนี่จะไปเจอคำสั่งอะไรของอาสามที่ฝากทีมงานเอาไว้อาสามเตรียมอะไรไว้หลอกเขาทั้งสองคนอยู่ กับบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆหนึ่ง บทที่แปด ทีมใหม่ พ่านจือนั้นขมวดคิ้วพูดว่า ทำไมฉันไม่รู้เลยล่ะ พี่สามกลับมาแล้วเหรอ สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คนคนนั้นนึกว่าพ่านจืออำเล่น อย่ามาทำไก่เลยนะของเตรียมไว้ให้นายนายจะไม่รู้เรื่องได้ยังไงกัน พ่านจือนั้นเริ่มเดือดสวนกลับไปว่า ฉันจะโกหกนายทำหอกอะไรเนี่ย พี่สามพูดไว้ว่ายังไง ไหนแล้วก็พูดไว้เมื่อไหร่ เมื่อดูท่าว่าพวกเราจะไม่รู้เรื่องจริงๆ เขาจึงทำหน้าแปลกใจ แล้วก็บอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟังมาจากเถ้าแก่ชูเจ้าพ่อเงินกู้อีกทีหนึ่งซึ่งเขาอยู่ด้านหลัง ให้พวกเราไปถามเขาเอาเอง พ่านจือพาผมลอดตรอกแคบไปสุดทาง ก็ไปเจอประตูเหล็กไม่ได้ลงกลอนเอาไว้ เมื่อเปิดเข้าไปข้างในเป็นสำนักงานเก่าๆ ข้างหนึ่งเป็นโซฟารับแขก บนโซฟามีชายวัยกลางคนหัวโล้นหน้ามันวาวคนหนึ่งกำลังนั่งสูบบุหรี่ พอเห็นเราเข้ามาก็โยนก้นบุหรี่ลงพื้นเหยียบดับแล้วก็ยืนขึ้น พ่านจือกล่าวทัก พี่ชู ท่าทีเปลี่ยนเป็นนอบน้อม เขามองดูพ่านจือแล้วก็มองดูผม แล้วก็ถามว่าทำไมถึงเพิ่งมาถึงเขารออยู่ถึงสองวันแล้ว พ่านจือเล่าเรื่องระหว่างทางให้ฟัง แล้วก็ชิงถามก่อนว่า พี่ชูเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เขาบอกว่าไม่ได้เกิดเรื่องอะไร แต่อาสามให้เขาปล่อยข่าวเรื่องการค้าของอาสามเมื่อหลายปีก่อนออกไป เพื่อจะจะให้กรมจัดตั้งหน่วยสืบสวนพิเศษมาจับตาดู เจตนานั้นอาจเพื่อจะสกัดกั้นคนอีกคณะหนึ่ง แล้วก็ซื้อเวลาให้กับพ่านจือแล้วก็อูเสีย คนอีกคณะหนึ่ง พี่ชูรับคำพร้อมกับบอกว่าการทำแบบนี้ทำให้ตลาดค้าขายวัตถุโบราณสะเทือนไปหมด ใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าขายกับพี่สาม จึงตกเป็นเป้าหมดทุกคน เพราะฉะนั้น หากใครจะเตรียมการอะไรล่วงหน้าก็จะเคลื่อนไหวได้ยากมากขึ้น เมื่อได้ฟังถึงการซื้อเวลา พ่านจือก็ถามว่าเวลาอะไร ในโล้นยักไหล่แล้วก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน อาสามของผมนั้นเป็นคนแผนสูง เขาเองก็ยังเดาไม่ออก พ่านจือยังสงสัยเรื่องการเตรียมสิ่งของสัมภาระ ในโล้นจึงอธิบายเพิ่มเติมว่าการที่เขาเริ่มปล่อยข่าว ใครที่ทำอาชีพนี้ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรก็จะลำบากมากขึ้น อาสามสั่งให้เขาจัดการธุระให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปล่อยข่าว ดังนั้นเขาจึงไปซื้ออุปกรณ์ของใช้มาตุนเอาไว้ ถ้าออกไปซื้อหาตอนนี้ไม่มีใครกล้าปล่อยเด็ดขาด แม้แต่หัวเสียมก็ยังจะหาไม่ได้สักอัน แต่จัดเตรียมสิ่งของสัมภาระพวกนี้ทำไมล่ะพวกเราไม่ได้เตรียมตัวออกงานกันสักหน่อยนี่ครับ ผมถามขึ้นด้วยความข้องใจ พี่ฉูให้เรานั่งลงแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมว่า ความจริงข้าวของชุดนี้เดิมทีไม่ได้เตรียมไว้ให้ผม เขาสั่งเตรียมทั้งหมดห้าชุด หนึ่งในนั้นก็คือสำหรับตัวอาสามเอง สิ่งที่อาสามกำลังทำอยู่นั้น เขาบอกว่าไม่ได้กำลังทำแค่คนเดียว ยังมีคนแย่งชิงกับเขา อีกฝ่ายก็ไม่ใช่มือสมัครเล่น ดังนั้นถ้าเขาไม่ได้กลับมา อุปกรณ์ชุดนี้ ผมจะต้องเป็นคนประสานงานต่อ อย่าให้อีกคณะหนึ่ง นำหน้าไปก่อนได้เป็นเด็ดขาด ผมนั้นพลันนึกถึงบริษัทที่อันหนิงสังกัดอยู่ขึ้นมาแวบหนึ่ง พ่านจือจึงถามต่อว่า พี่สามบอกหรือเปล่าว่าคนอีกคณะเป็นใคร นายล้นส่ายหน้า แล้วก็เดาว่า อาสามคงจะตกอยู่ในมือของคนกลุ่มนี้ ถึงไม่ปรากฏตัว แล้วก็บอกกับพวกเราว่าสถานที่ที่จะไปนั้น ก็คือภูเขาฉางไปซานมณฑลจี้หลิง ภูเขาฉางไปซาน ความทรงจำทั้งหมดของพวกเราในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับภูเขาฉางไปซานทั้งสิ้น ที่นั่น มีตำหนักทิพย์พิมานเมฆของวังฉางไห่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าณที่หนึ่งในเทือกเขาเหิงซางคงจะเป็นที่ตั้งของตำหนักทิพย์พิมานเมฆ เพียงแต่ผมต้องไปที่นั่นทำไม ไม่มีเหตุผลอะไรเลย แถมยังต้องไปในช่วงที่เป็นฤดูหนาวอีก ในโล้นเห็นหน้าผมเปลี่ยนสี ก็ถอนใจออกมา บอกว่า จริงๆแล้วเขาก็งงเหมือนกัน แต่สิ่งที่พวกเราควรจะทำตอนนี้ก็คือเดินตามแผนที่อาสามวางเอาไว้ จึงจะพบเบาะแสได้ พ่านจือตบไหล่ผมแล้วก็ถามพี่ชูต่อไปว่า พวกเราจะต้องทำยังไงต่อไป ในโล้นบอกว่า พวกเรานั้นมีกันห้าคน ให้ขึ้นรถไฟไปเมืองจี้หลิงก่อน สัมภาระนั้นเขาจะขนส่งไปให้ พอถึงที่นั่นก็จะมีรถพาไปจุดต่อไป เรื่องคนในทีมเขาเป็นคนช่วยประสานงานแทนอาสาม ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มากันครบแล้ว ในโล้นบอกเพิ่มเติมว่าจะรับผิดชอบรายละเอียดตลอดเส้นทางให้ พวกเรานั้นไม่ต้องกังวล แค่ออกเดินทางไปแล้วก็คอยระวังพวกตำรวจรายทางก็พอแล้ว พักผ่อนที่ฉางซาหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นพวกเราต้องขึ้นรถไฟต่อทันที สำหรับรายละเอียดอื่นๆอีกสามคนในทีมรู้หมดแล้ว สงสัยอะไรพวกนี้ก็ไปถามกับพวกเขาได้ พวกเรากลับออกมาจากทางเดิม ผมเห็นหน้าร้านด้านนอกมีหน้าจอคอมพิวเตอร์มือสองส่งเข้ามาเป็นจำนวนมาก พันจือบอกผมว่าสมบัติใต้สุสานขนส่งกันด้วยวิธีนี้ เวลาผ่านด่านตำรวจสอดไส้ไว้ในของพวกนี้จะได้ตรวจไม่พบ ในหัวโล้นบอกว่าจะขนส่งสัมภาระไปให้พวกเราที่เมืองจี้หลิง ก็น่าจะส่งไปด้วยวิธีนี้เช่นกัน ค่ำวันนั้นเราแวะไปหาข้าวเย็นกินกัน พานจือสงสัยเรื่องคนอีกคณะหนึ่งว่าอาจจะเป็นบริษัททรัพยากรที่ส่งผมลงไปที่ทะเลซีซา ผมบอกว่าปัญหาน่ะไม่ได้อยู่ที่บริษัท บริษัทน่ะไม่น่าสงสัยแต่คนอยู่เบื้องหลังต่างหากล่ะที่น่าสงสัยมากกว่า และผมก็ถามพานจือว่าในฉูเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่า พานจือรับรองแข็งขันว่าคนนี้ไว้ใจได้แน่นอน แต่ที่เขากังวลก็คือทีมงานที่เราจะต้องไปเจอเสียมากกว่า ผมบอกกับเขาว่า อาสามเป็นคนจัดการน่าจะไม่มีอะไร แต่พ่านจือก็ยังกังวล บอกว่าอาชีพอย่างเราๆนั้นแปลเปลี่ยนไปได้เสมอ ไว้ใจอะไรไม่ได้ ผมจึงได้แต่บอกเขาว่าอย่ากังวลไปมากนัก เดี๋ยวถ้าเจอแล้วก็ค่อยๆดูๆกันไป เขาจึงสงบใจลงได้ พอพวกเรากินเสร็จ ก็กลับไปนอนที่ห้องพักเก่าของพ่านจือ ซึ่งถิ่นนี้เป็นถิ่นเก่าของเขา ตอนเช้าตื่นมากินข้าวเสร็จแล้ว รถของนายโลนก็มารับ ผมสะพายกระเป๋าประจำตัวของตัวเองมองไปที่รถ ก็พบว่าบนเบาะมีคนนั่งอยู่ก่อนแล้ว และเมื่อเพ่งดูดีๆก็พบว่าเป็นคนแก่ รู้สึกคุ้นหน้ามาก เหมือนกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ซ้ำยังไม่นานมานี้อีกด้วย พอได้เห็นใกล้ๆก็ต้องงงเป็นการใหญ่ แต่แก่คนนั้น ดูจากรูปร่างและการแต่งกายประหลาด ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเฉินผีอาซื่อที่เจอในโรงน้ำชาของอาสองในเมืองหังโจวนั่นเอง ผมอ้าปากกว้างจนกรามค้าง นึกในใจว่าเขามานั่งในรถนี่ทำไม หรือว่าเขาเป็นหนึ่งในห้าคนด้วยเหมือนกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย พ่านจือขณะนั้นก็เห็นเช่นเดียวกัน เขาทำเสียงแปลกใจสีหน้าสงสัยไม่ต่างจากผม ในโลนรีบส่งเสียงเร่งให้พวกเราขึ้นรถกันอย่างงงๆพ่านจือรู้จักเฉินผีอาซื่อจึงกล่าวทักทาย แต่แก่นั่นหลับพักสายตาเพียงพยักหน้าเล็กน้อยเป็นพิธี พ่านจือหันไปทางในโล้นที่ขับรถอยู่ทันที ทำปากเป็นคำถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ในล้วนยิ้มอย่างจนใจตอบกลับด้วยภาษาปากเช่นกันว่า เขาก็ไม่รู้ พี่สามเป็นคนสั่งมา ผมนึกในใจว่าเป็นไปได้เหรอ ตาแก่นี่ตาบอดไม่ใช่เหรอ มีหนำซ้ำอายุยังมากกว่าผมกับพ่านเจ๋อรวมกันซะอีก อาสามกำลังวางแผนอะไรกันอยู่เนี่ย เรามาถึงสถานีรถไฟด้วยจิตใจตุ้มๆต่อมๆผมนึกในใจว่า ลูกทีมคนแรกที่อาสามจัดให้ ก็คือตาแก่อายุเหยียบร้อยคนนี้ คนที่สองเนี่ยจะเป็นใครกันนะ มันเดายากจริงๆ เฉินผีอาซื่อนั้นสุขภาพแข็งแรง ลงจากรถอย่างกระฉับกระเฉง นายโลนนั้นนอบน้อมต่อเขามาก รีบเข้าไปช่วยถือสัมภาระให้ เพื่อที่จะสะดวกต่อการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เราเลือกตู้นอนที่สภาพแย่หน่อย หนึ่งห้องมีหกเตียง เหลือเตียงหนึ่งไว้สำหรับวางสัมภาระได้พอดี พอเรามาถึงห้องบนตู้รถ ผมก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูด้านใน เห็นชายร่างอ้วนคนหนึ่ง กำลังซอยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พอเห็นผมเข้าเท่านั้น เขาก็เลิกคิ้วสูง พูดด้วยน้ำเสียงสดใสว่า เฮ้ย นายอีกแล้วเหรอเนี่ย ผมปวดหัวจี๊ดขึ้นมาทันที กลืนน้ำลายเอื้อกในใจ นี่มันทีมเก่าคราวก่อนไม่ใช่เหรอ พอผมเงยหน้าขึ้นไปมองเตียงบนเหนือศีรษะของนายอ้วน นั่นไง ดวงตาที่สงบนิ่งจนไม่มีแม้แต่คลื่นกระเพื่อมคู่นั้นกำลังมองมาที่ผม ผมถอนใจอย่างโล่งอก เมื่อเห็นเหมือนโยผิง หลีตามองผมเล็กน้อย แล้วก็หันไปนอนหลับต่อ ค่ะ ก็ จบบทที่แปดลงตรงนี้นะคะ ทีมใหม่ ที่จะตัดตั้งขึ้นมาก็ได้รู้สมาชิกของทีมครบทุกคนแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ทั้งห้าคนจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้หรือไม่ และคนอีกคณะหนึ่งคือใคร ติดตามตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ